สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมี วิธีการเรียนรู้สนุกๆนะคะ เกี่ยวกับการเรียนพหูพจน์ของภาษาอังกฤษนะคะ ก็ภาษาอังกฤษเนี่ยอย่างที่เรารู้ก็คือมันจะมีคำนามที่นับได้กับนับไม่ได้ นามที่นับได้เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2อย่าง 2 รูปนะคะ คือรูปที่ singular หรือว่าเอกพจน์มีแค่1อย่าง อย่างเช่น a dog a cat or a pen แล้วก็มีพหูพจน์ก็คือเป็นหลายอย่าง เช่น dogs cats pens ไอตัวที่เป็นพหูพจน์เนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นปัญหา เพราะว่าพอเราเรียนคำศัพท์ใช่ไหมเราก็จะเรียนว่าคำนี้มันเรียกว่าอะไรอะไรประมาณนี้แต่ทีนี้ คำศัพท์บางคำเนี่ยเปลี่ยนรูปไปเลย เวลาที่เป็นพหูพจน์ ขณะที่บางคำเนี่ย อาจจะเปลี่ยนนิดนึง หรือว่าบางคำเนี่ยก็แค่เติม s ลงไปเพื่อให้เป็นพหูพจน์นะคะ อย่างเช่น cat เป็น cats เติม s ลงไป คำไหนที่ลงท้ายด้วยตัว e อย่างเช่น nose nose เป็น noses ใช่ป่ะ เติม s ลงไป หรือว่าคำที่ลงท้ายด้วยตัว x x หรือว่า ch ก็จะเติม es นะคะ อย่างเช่น box กลายเป็น boxes แต่ว่าก็มีอีกค่ะ คือคำที่เขาเรียกว่า irregular nouns regular แปลว่าทั่วๆไป irregular คือไม่ทั่วไป คือคำนามที่เติม s อย่างเดียวไม่ได้ เติม es ไม่ได้อย่างเงี้ย ก็คือจะเปลี่ยนรูปไปเลย อย่างเช่นคำว่า goose กลายเป็น geese goose แปลว่า หงส์ว่ะไม่ใช่ดิภาษาไทยอะไรนก ห่าน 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 แล้ว geese ก็คือห่านหลายตัวอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะที่พี่คิดจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าอาจารย์ในวิชาภาษาเดนมาร์กนะคะของพี่เนี่ย คือเขาพยายามจะ make a point พยายามจะบอกให้นักเรียนเข้าใจว่า เฮ้ย ภาษาอังกฤษมันก็ไม่ได้ง่ายหรอก เรื่องของการ ใช้คำพหูพจน์เอกพจน์เนี่ย คือเพื่อนๆบ่นว่า เอ้ย ภาษาเดนมาร์กยากไม่เข้าใจอะไรเงี้ย จริงๆแล้วภาษาอังกฤษเนี่ย ก็มีกฎบ้าบอคอแตกเต็มไปหมด แล้วก็มีข้อยกเว้นเยอะมากๆนะคะ คือมันไม่ค่อย make sense คือเราจะต้องรู้จากการใช้งาน แล้วก็จำว่า เออ คำนี้เนี่ยพอเป็นพหูพจน์แล้วมันเป็นอย่างนี้นะ ก็วันนี้นะคะ ก็เลยมี นี่เป็นคล้ายๆกลอนนะกันเนาะ คล้ายๆแบบ poem ซึ่งเดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังแล้วก็จะเขียนไว้ด้านล่างใน description bar ข้างล่างนี้นะคะ หรือว่าอาจจะมีลิงก์ถ้าเกิดว่ามันยาวเกินไปเนี่ย ไปที่บล็อก พี่คิดว่าเป็นวิธีการเรียนพหูพจน์ ที่ดีมากๆวิธีหนึ่งเลย ก็คืออ่านอะไรที่มันสนุกสนุกอะเนาะ แล้วก็พยายามหาคำศัพท์เรียนรู้คำศัพท์จากการอ่านครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังแล้วก็เดี๋ยวจะให้ น้องๆเนี่ยไปเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วกันนะคะว่าอะไรมันเป็นยังไงคำไหนที่เปลี่ยนรูปไปเลยคำไหนแค่เติม es แล้วก็คำไหนที่เฮ้ยมันน่าจะเป็นอย่างนี้แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างนี้โอเคนะ พร้อมยังคะ โอเคนี่มีชื่อว่า The Ode to English Plurals. We'll begin with a box and the plural is boxes, but the plural of ox becomes oxen, not oxes. One fowl is a goose, but two are called geese. Yet the plural of moose should never be meese. You may find a lone mouse or a nest full of mice, yet the plural of house is houses, not hice. If the plural of man is always called men, why shouldn't the plural of pan be called pen? If I speak of my foot and show you my feet, and I give you a boot, would a pair be called beat? If one is a tooth and a whole set are teeth, why shouldn't the plural of booth be called beef? Then one may be that, and three would be those. Yet hat in the plural would never be hose. Yet the plural of cat is cats, not cows. We speak of a brother and also of brethren. And though we say mother, we never say methren. Yet the masculine pronouns are he, his, and him. But imagine the feminine, she, shish, and shim. Let's face it, English is a crazy language. There's no egg in eggplant, nor ham in hamburger. Neither apple or pine in pineapple. English muffins weren't invented in England. We take English for granted, but if we explore its paradoxes, we find that quicksand can work slowly, boxing rings are square, and a guinea pig is neither from Guinea nor is it a pig. And why is it that writers write but fingers don't fing, grocers don't gross, and hammers don't ham? Doesn't it seem crazy that you can make amends but not one amen? If you have a bunch of odds and ends and get rid of all but one of them, what do you call it? If teachers taught, why didn't preachers prot? If a vegetarian eats vegetables, what does a <laughs> humanitarian eat?
Sometimes I think all the folks who grow up speaking English should be committed to an asylum for the verbally insane. In what other language do people recite at a play and play at a recital? We ship by truck, but send cargo by ship. We have noses that run and feet that smell. We park in a driveway and drive in a parkway. And how can a slim chance and a fat chance be the same, while a wise man and a wise guy are opposites? You have to marvel at the unique lunacy of a language, in which your house can burn up as it burns down, in which you fill a form by filling it out, and in which an alarm goes off by going on. And in closing, if father is pop, how come mother's not mop? <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะกับบทกวีซึ่งคิดว่ามันก็น่ารักอะแบบตลกมากนะคะ ก็คืออยากจะให้น้องๆเนี่ยนะคะ ลองพยายามด้วยตัวเองนะคะ เอาบทกวีนี้เนี่ยปริ้นแล้วก็เราลองดูซิว่าคำไหนเนี่ยที่เราพอจะเข้าใจบ้างว่าอันนี้เป็นคำพหูพจน์ อันนี้เป็นคำเป็นคำเอกพจน์ อันนี้เป็นคำพหูพจน์ของสิ่งนี้ มันจะมีบางอันที่เป็นคล้ายๆตัวหลอกนะคะ ก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดคำว่า box ซึ่งลงท้ายด้วยตัว x ใช่ไหม ตามกฎแล้วเนี่ยก็คือเติม es ถ้าเกิด box กลายเป็น boxes เติม es ทำไม ox กลายเป็น oxen not oxes ทำไม ox วัวตัวผู้เนี่ยเวลามีหลายตัวกลายเป็น oxen เติม en เป็นพหูพจน์ทำไมมันไม่ใช่ oxes ล่ะ อย่างเงี้ยก็คือเขาต้องการจะแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยภาษาอังกฤษแม่งโคตรมั่วเลยแบบว่าจะบ้าตายอยู่แล้วทำไมมันเปลี่ยนอะไรเยอะแยะขนาดนี้ทำไมมันไม่ make sense เลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวพี่จะเขียนบล็อกนะคะ อาจจะเป็นหลังจากที่ลงวิดีโอไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้นี่อยากจะให้น้องๆเนี่ยลองพยายามเรียนรู้ด้วยตัวเองก่อนนะคะ ถือว่าเป็นวิธีการเรียนรู้แบบสนุกๆเนอะเรียนรู้พหูพจน์ของภาษาอังกฤษนะคะ ก็ขอบคุณมากที่ดูวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ